พอคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยพี่ชายก็ยอมเปิดใจคุยกับเรา แล้วพี่ชายก็บอกว่าเออ กูอยากไปเที่ยวเชียงใหม่สักครั้งว่ะแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสเพราะว่า เคยไปเที่ยวแต่ทะเลทะเลแต่ว่าทางภาคเหนือเนี่ยไม่ค่อยได้ไป ถ้าเกิดว่ามึงจะไปวันไหนนะชวน
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูเครื่องจิ้มมาฝากกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนเพื่อนๆมาทำหลนแหนมค่ะ เป็นเมนูที่คล้ายกับน้ำพริกแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นน้ำพริกซะทีเดียวนะคะ ยังมีความเหลวๆของน้ำกะทิอยู่ค่ะ รสชาติเนี่ยก็จะจัดจ้านแล้วแต่ว่าเราจะปรุงนะคะ จะมีความหอมของแหนมแล้วก็หอมกะทิปนๆกันค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแหนมค่ะ วันนี้เราใช้แหนมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ตะไคร้ ห้าสิบ กรัม หัวหอมแดง วันนี้เราใช้เป็นหอมแขกนะคะ สามสิบ กรัม แล้วก็พริกขี้หนูเนี่ยใส่ได้ตามชอบนะคะ หัวกะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลาเนี่ย แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถปรุงแบบนั้นได้เลยนะคะ จริงๆแล้ว เอ่อ หลายๆที่เขาก็อาจจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกแทนน้ำมะนาวนะคะ เมื่อเราทราบวัตถุดิบแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ เราก็จะเริ่มจากซอยตะไคร้เนี่ย ซอยให้เขาเป็นแว่นแบบนี้บางๆนะคะ ตะไคร้ของเราที่ดูไม่สดใหม่เพราะว่าเราแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ แล้วก็ตู้เย็นของเราเนี่ยเขาเย็นเกินไปทำให้เกิดเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เมื่อเราหั่นตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราก็จะมาหั่นหอมแดงกันค่ะ หอมแดงก็เช่นกันค่ะ สไลด์ให้เขาบางๆแบบนี้ค่ะ ซอยหอมแดงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราจะมาหั่นพริกกันค่ะ พริกเนี่ยใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ จะหั่นให้เป็นแว่นเล็กๆบางๆก็ได้ แต่ว่าเราหั่นให้ใหญ่หน่อยค่ะ เพราะว่าคนที่เขาไม่ทานเผ็ดเนี่ย เขาจะได้เขี่ยเอาพริกออกได้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาหั่นพระเอกของเราค่ะ แหนมนั่นเองค่ะ แหนมวันนี้เนี่ยเราจะหั่นเขาเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปผัดแล้ว พอผัดเนี่ยเขาก็จะมีความเละลงเองนะคะ อย่าหั่นให้เล็กเกินไปนะคะ เวลาที่ผัดจนเขาแบบคายน้ำออกมาแล้วเนี่ย มันจะดูเละจนไม่น่ารับประทานนะคะ เมื่อเราหั่นเครื่องทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำหลนกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ โดยใช้ไฟปานกลางค่ะ แล้วก็ใส่แหนมที่เราหั่นเอาไว้เนี่ยลงไปคั่วค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ คั่วไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักเนี่ยตัวแหนมเนี่ยเขาก็จะคายน้ำออกมาเองค่ะ คั่วจนแหนมหอมแล้วก็คายน้ำแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ตะไคร้ซอยลงไปค่ะ ผัดจนตะไคร้กับแหนมเนี่ยส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ เมื่อเราผัดจนแหนมแล้วก็ตะไคร้หอมนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปค่ะ หลังจากใส่กะทิลงไปแล้วเนี่ยให้เราหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ ให้เป็นไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็ผัดต่อจนตัวกะทิเนี่ยเขาเริ่มหอมค่ะ เมื่อเราผัดจนกะทิหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะชิมรสชาติค่ะ เพราะว่าต่อมาเราจะปรุงรสชาติ แนะนำให้ชิมก่อนนะคะ เพราะว่าแหนมของแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีความเปรี้ยวความเค็มที่ต่างกันออกไปค่ะ แหนมของเราวันนี้เนี่ยเขารสจัดอยู่แล้วนะคะ ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มเลย ทำให้น้ำกะทิของเรามีรสชาติแล้ว เราก็จะใส่ลงไปแค่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือรสเปรี้ยวเนี่ยเราจะเติมหลังจากที่เราปิดไฟแล้วนะคะ ก็คือ ปรุงให้เป็นหวานเค็มไปก่อนค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวเราจะใส่ทีหลังค่ะ หลังจากใส่น้ำตาลแล้วนะคะ เราก็คนจนกว่าน้ำตาลเนี่ยจะละลายดีนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่หอมแดงแล้วก็พริกซอยลงไปค่ะ เมื่อหอมแดงของเราสุกนิ่มดีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ จากนั้นก็ค่อยปรุงรสชาติของความเปรี้ยวลงไปค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปตามที่เราชอบได้เลยนะคะ หลังจากใส่น้ำมะนาวแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี ชิมรสชาติอีกหนึ่งรอบค่ะ ถ้าได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเราก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหลนแหนมของเราในวันนี้เราอาจจะทำต่างจากที่อื่นสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่หมูสับค่ะ หลายๆที่เขาก็ใส่หมูสับลงไป แต่ว่าเราคิดว่าถ้าเป็นหลนแหนมเนี่ยก็อยากให้เป็นแหนมล้วนๆเลยค่ะ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ